อ่ะสวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับครูดีมในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในเรื่องของเมฆหมอกน้ำค้างและน้ำค้างแข็งนะคะอ่ะการเกิดเมฆนะคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนคนไหนได้ดูคลิปวิดีโอวัฏจักรน้ำก็จะรู้ว่าเมฆเกิดจากอะไรนะคะ เมฆเกิดจากน้ำนะคะ น้ำอ่ะน้ำนะคะ โดนความร้อนนะคะ แล้วก็ระเหยขึ้นไปสู่อากาศนะคะ กลายเป็นไอน้ำ ไอน้ำก็จะมาจับกลุ่มรวมกันนะคะ กลายเป็นเมฆบนท้องฟ้านั่นเอง อ่า นี่คือที่มาของเมฆนะคะ ทีนี้ ทีนี้นอกจากเมฆแล้วยังมีหมอกนะคะ ที่เกิดจากไอน้ำอยู่ แต่เกิดจากระดับนะคะ ระดับที่แตกต่างกัน เมฆอยู่บนที่สูงนะคะ อยู่บนท้องฟ้า แต่ว่าหมอกอยู่ในระดับที่ต่ำลงมาจากเมฆนะคะ หมอกจะอยู่บริเวณใกล้ๆกับผิวโลกเนาะ อ่า หมอกอยู่บริเวณใกล้ๆกับผิวโลกนะคะ ผิวโลกนะคะ อ่า จะอยู่บริเวณนี้ต่ำลงมากว่าก้อนเมฆนั่นเอง แต่ก็เกิดจากไอน้ำเหมือนกันนะคะ หมอกก็คือไอน้ำนั่นเองนะ แต่อยู่ต่ำกว่าก้อนเมฆ ทีนี้น้ำค้างนะคะ น้ำค้าง อ่า น้ำค้างคืออะไรนะคะ น้ำค้างก็คือกลุ่มของไอน้ำที่เกาะติดอยู่บริเวณพื้นโลกนะคะ อาจจะอยู่กับพื้นดิน หรืออาจจะอยู่กับพืชนะ ที่เป็นพื้นหญ้านะลูก อ่า อาจจะอยู่พื้นดิน หรือว่าอาจจะเกาะอยู่ตามต้นไม้ตามใบหญ้า เขาเรียกว่าน้ำค้างนะคะ เกาะอยู่ อ่า บางที่อาจจะเกาะอยู่เยอะมากๆ จนเราเห็นเป็นหยดใหญ่ๆเลยนะคะ แต่บางที่ก็อาจจะมีน้อยนะคะ แต่ก็ยังเห็นว่าเป็นมีลักษณะว่ามีน้ำจับอยู่ตรงใบไม้อยู่ แต่เมื่อใดนะคะที่น้ำค้างเนี่ยบริเวณที่น้ำค้างเกาะอยู่นะคะ มีอุณหภูมิที่ต่ำลงมาสู่จุดเยือกแข็ง หรือว่าศูนย์องศาเซลเซียสนะคะ น้ำค้างที่เกาะอยู่กับใบไม้นะคะ ก็จะเกิดการแข็งตัวกลายเป็นน้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งเป็นผลึกเป็นเกล็ดน้ำแข็งติดอยู่ตามใบไม้นะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าน้ำค้างแข็งนะคะอ่ะ อันนี้คือข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลที่นักเรียนควรจะรู้จักนะคะ ดังนั้นอย่าลืมหมั่นทบทวนความรู้ ถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจตรงไหนสามารถถามคุณครูได้ คุณครูจะสรุปนะคะว่าเมฆเนี่ย อีกรอบนึงเนาะ เมฆนะคะเกิดจากไอน้ำที่ระเหยขึ้นไปไปรวมตัวอยู่บนอากาศนะคะ ทำให้เราเกิด การมองเห็นเป็นกลุ่มก้อนสีขาวที่เรียกว่าเมฆเนาะ อ่ะถัดจากเมฆก็คือหมอกนะคะ หมอกนะคะก็คือกลุ่มของไอน้ำเหมือนกัน แต่ไม่ได้ไปรวมตัวกันอยู่บนอากาศอยู่บนท้องฟ้า จะอยู่บริเวณ พื้นโลกนะคะ หรือพื้นดินนั่นเอง อย่างที่เราเห็นตอนเช้านะคะ จะเห็นเป็นขมุดขมัว เวลาเราขับรถเดินทางไปไหนมาไหนในหน้าหนาวจะเห็นหมอกเยอะนะ อ่ะ ทีนี้น้ำค้างนะคะ น้ำค้าง น้ำค้างก็เกิดจากไอน้ำเหมือนกัน แต่ไอน้ำจะเกาะกลุ่มรวมกันอยู่ตรงบริเวณหญ้านะคะ อยู่ตรง ตรงบริเวณหญ้าหรือตรงบริเวณพื้นดินเนาะที่เราเห็น อ่า เห็นกันเป็นหยดน้ำเลยเนาะ อ่ะ ทีนี้เมื่ออุณหภูมิลดลงนะคะ ถึงจุดเยือกแข็งหรือศูนย์องศาเซลเซียสนะคะ อ่ะ จะทำให้น้ำค้าง น้ำค้างที่เกาะอยู่ตาม อ่า ต้นไม้ใบหญ้าของเรานี่ แข็งตัวกลายเป็นน้ำค้างแข็งนะคะ อ่า นี่คือที่มาของ หัวข้อที่เราจะเรียนวันนี้ อ่า เด็กๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมทบทวนความรู้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณครูออกข้อ ข้อสอบก็ต้องจำให้ได้ด้วยเนาะ อ่ะ ทีนี้ นอกจาก หมอก เมฆ น้ำค้าง แล้วก็น้ำค้างแข็งเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องเรียนแล้วก็ทำความเข้าใจนะลูกนะ อ่ะ แล้วก็ต้องพอมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือเรื่องของเมฆชนิดของเมฆนะ ที่เราควรรู้จักจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ชนิดนะคะ สี่ ชนิดที่เราควรรู้จักเนาะ อ่ะ แบ่งตามอะไรคะคุณครู แบ่งตามความสูงนะคะ ความสูงจากพื้นโลกเนาะ เมฆแต่ละชนิดจะอยู่ที่ระดับ ระดับที่ต่างกัน แล้วก็มีลักษณะที่ต่างกันนะคะ เมฆชนิดแรกที่ครูดีมจะให้นักเรียนรู้จักนะคะ มีชื่อว่าสเตตัส นะคะ สเตรตัสนะคะ จะอยู่ต่ำที่สุดในบรรดาเมฆทั้งหมดเลยนะคะ สเตรตัสคุณครู สเตรตัสคืออะไร หนูไม่เคยได้ยิน อ่ะ หนูก็จะได้ยินตอนนี้เลยนะคะ ว่าสเตรตัสก็คือเมฆในระดับที่อยู่ต่ำกว่า สองร้อย เมตรลงมา เอ้ย สองพัน เมตรนะลูก สองพัน เมตรลงมา มีลักษณะการก่อตัวเป็นชั้นหรือเป็นแผ่น พาด บนท้องฟ้านะคะ เมฆนี้จะหนักเพราะมีละอองน้ำอยู่มาก และตกลงมาเป็นฝนปรอยๆเนาะ เป็นละอองฝน อ่า พูดอีกในหนึ่งก็คือว่าเขามีลักษณะที่กึ่งๆเป็นก้อนเมฆแล้วก็เป็น เป็นคล้ายๆหมอกเนาะแล้วก็อยู่ต่ำเพราะว่าละอองน้ำเขาจะใหญ่อ่าเขาก็เลยไม่ได้ลอยขึ้นที่สูงละอองน้ำเขาใหญ่นะลูกจะอยู่เป็นแผ่นๆนะคะครูดีมจะวาดให้เห็นภาพ นิดนึงอ่า อยู่เป็นแผ่นๆลอยอยู่ต่ำๆนะลูกนะส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นก็คือเราจะเห็นเขาโผล่อยู่บริเวณเทือกเขาอ่าถ้าเกิดว่าใครเคยไปเที่ยวเนี่ย ยอดเขานั้นยอดเขานี้แบบนี้แบบนั้นแบบนั้นนะคะก็จะเห็นว่า จะเห็นเป็นอ่าเขาเรียกว่า อ่าทะเลหมอกอ่าประมาณนั้นลูกคล้ายๆทะเลหมอกนะ อืมเป็นแผ่นๆแผ่นๆแผ่นๆอยู่ ไม่สูงมากนะคะอยู่ต่ำที่สุดในบรรดาเมฆทั้งหมดเลยอ่าทีนี้ เมฆชนิดต่อไปที่นักเรียนควรรู้จักนะคะจะอยู่สูงขึ้นมาจากสเตตัสก็คือคิวมูลัสนะคะคิวมูลัส คิวมูลัส อืม คิวมูลัสคิวมูลัสนะคะคิวมูลัสมีลักษณะเป็นยังไง คิวมูลัสจะมีลักษณะเป็นก้อนๆอย่างที่เราเคยเห็นกันทั่วไปเลยเป็นก้อนสีขาวๆคล้ายกับปุยนุ่นนะคะ เมฆก้อนใหญ่เนาะใหญ่เป็นเมฆก้อนใหญ่ ใหญ่สีขาวนะคะ อ่าแบบนี้เราจะเห็นเป็นก้อนๆเลยนะลูกรวมตัวกันเป็นก้อนๆเลยอ่า อยู่ใกล้กับโลก แต่ยอดอาจเป็นทรงกลมหรือรูปโดมนะคะอย่างที่ครูดีมวาดให้ดูถ้ามีเมฆคิวมูลัสในท้องฟ้าหมายความว่าวันนี้เป็นวันที่อากาศแห้งและแดดจัดมากๆเลยอ่าเพราะมันอยู่รวมกันเป็นก้อนๆนั่นเองเนาะอ่าเมฆถัดมาก็คือคิวมูโลลิมบัสนะคะคิวมูโลลิมบัส คิว มู โล ลิม บัสนะคะ คิวมูโลลิมบัสอืม เมฆถัดมาก็คือคิวมูโลลิมบัสนะคะคิวมูโลลิมบัสมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ เมฆแนวดิ่งนะคะฐานเมฆจะต่ำเพดานเมฆอยู่สูงสุดมีขนาดใหญ่แผ่นหนาสีดำมืดภายในเต็มไปด้วยหยดน้ำที่อัดตัวแน่น ถ้ามีเมฆคิวมูโลลิมบัสบนท้องฟ้าหมายความว่าวันนั้นจะเกิดฝนและพายุฝนฟ้าคะนองอ่านั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณครูพูดมานะคะคิวมูโลลิมบัสจะมีขนาดใหญ่มากๆอ่าฐานเขานี่เวลาเกิดเมฆชนิดนี้นะคะฐานเขานี่จะอยู่ต่ำ อยู่ต่ำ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 ลงมาอ่าแล้วก็ จะมีลักษณะยอดที่สูงมากๆเลย คิวมูโลลิมบัสนะคะ นอกจากนี้นะคะ สีของเมฆยังมีลักษณะสีที่คล้ำนะคะ คล้ำทำไม อ่า คล้ำนะคะ เนื่องจากว่าเกิดจากว่าการรวมตัวกันของหยดน้ำเยอะๆ หยดน้ำมีขนาดใหญ่เนาะ อ่ะ เราจึงเห็นว่ามันเป็น เห็นเป็นสีเข้มกว่าปกตินะคะ ซึ่งเมฆชนิดนี้เขาเรียกว่า อีกชื่อหนึ่งว่าเมฆฝนนะคะ เมฆฝน อ่า เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเมฆฝนนะคะ คิวมูโลลิมบัส หรือเมฆฝน อ่า สังเกตนะคะ วันไหนที่ฝนฟ้าจะตกเนี่ย เมฆจะมีลักษณะที่เป็นสีคล้ำ สีดำมืดเลย นั่นคือเมฆคิวมูโลลิมบัสนะคะ หรือเมฆฝนนะ ไม่เชื่อคุณครูลองสังเกตดูนะ อ่ะ และเมฆสุดท้ายที่เราควรจะรู้จักนะคะ มีชื่อว่าเซอรัสนะคะ อ่ะ เมฆสุดท้ายที่เราควรรู้จักก็คือเมฆเซอรัสนะ อ่ะ เซอรัสมีลักษณะเป็นยังไง เกิดในลักษณะที่สูงจากพื้นโลกนะคะ ขึ้นไปเนี่ย หกพัน เมตรขึ้นไปเลยเนาะ มีลักษณะเป็นขนนกหรือเกลียวควันนะคะ เกลียวควันนะลูก ประกอบด้วยละอองน้ำที่เย็นจัด แข็งตัวเป็นเกล็ดน้ำแข็งละเอียด ส่วนใหญ่ปรากฏให้เห็นเป็นสีขาว ถ้ามีเมฆซอรัสบนท้องฟ้า หมายความว่าวันนั้นมีอากาศที่ดี อ่า จากข้อความที่คุณครูกล่าวไปเมื่อ เมื่อข้างต้นนะคะ อ่า เมฆซอรัสเนี่ยจะอยู่สูงที่สุดในบรรดาเมฆทั้งสามชนิดที่คุณครูพูดมาเลยนะคะ ทีนี้พอเกิดเมฆแบบนี้แสดงว่าวันนั้นเนี่ยมีโอกาสที่สดใสเนาะ เพราะว่า อ่า เพราะว่ามันลอยตัวอยู่บนที่สูง นั่นหมายความว่าอากาศ อากาศในวันนั้นเป็นอากาศที่ดี อ่า อากาศที่ดี อ่ะ ลอยตัวอยู่บนที่สูง แล้วมันจะเห็นไม่ชัด เห็นไม่เป็นก้อนเหมือนคิวมูโลลิมบัสนะคะ จะเห็นเป็นลักษณะแผ่นบางๆ บางๆ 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 นะคะ อยู่บนท้องฟ้าสูงๆเลย เนาะ อ่า สีไม่คล้ำเหมือนคิวมูโลลิมบัสนะลูกซอรัสนะ อ่า ถ้าวันไหนที่เห็นซอรัส อากาศดี แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เห็นคิวมูโลลิมบัส แสดงว่าฝนจะตก อ่า โอเคนะคะ อ่ะ ทีนี้งานนะคะ ครูดีมจะให้นักเรียนทำงานส่งคุณครูเพื่อเช็คความเข้าใจนะคะ งานที่นักเรียนจะต้องทำก็คือ ให้นักเรียน วาดแบบจำลอง อ่า ให้นักเรียนวาดแบบจำลองการเกิดเมฆ หมอกน้ำค้างและน้ำค้างแข็ง แบบ จำลองการ เกิด เมฆ หมอก น้ำค้าง และน้ำค้าง แข็ง อ่า สี่อย่างนี้นะคะ เกิดขึ้นได้ยังไง การเกิดเนี่ยเกิดจากอะไร แล้วเขาอยู่ตรงไหนบ้าง อยู่ในระดับไหนบ้างนะคะ แบ่งให้เข้าใจ ให้เป็นกระบวนการ เป็นขั้นเป็นตอนนะลูก อ่า ถ้านักเรียนทำได้แสดงว่านักเรียนเข้าใจ ขอเป็นแบบแผนภาพความคิดนะคะ แผนภาพความคิดนะ อืม แค่นี้เองงาน ใส่สมุดนะคะ ใส่สมุด ใส่สมุดนะลูก ถ้าใครไม่มีสมุดให้ใส่กระดาษ เอ สี่ โอเค อ่ะ สำหรับวันนี้ครูดรีมก็ขอจบการเรียนการสอนสรุปบทเรียนในเรื่องของเมฆหมอกน้ำค้างและน้ำค้างแข็งไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันคาบหน้านะคะ อย่าลืมเข้าเรียนกับคุณครูนะคะ อย่าลืมเข้าเรียนกับคุณครูด้วย เพราะคุณครูรออยู่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดี